นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลมปราณนี่แหละ ปานะลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อเรามีสติ รู้อยู่ซึ่งลมหายใจเข้าหายใจออก นั่นแหละเรียกว่าอานาปานสติ ไม่ว่าจะอยู่กิริยาบถไหน นั่งนอนนะนี่นอนเดินยืนนะมีสติรู้อยู่นี่ลมเข้าลมออก เรียกว่าอานาปานสติได้ เพราะฉะนั้น ก่อนนอนนะก่อนนอนเนี่ยดูลมหายใจเข้าหายใจจนจนหลับตื่นขึ้นรู้สึกตัวขึ้นก็อย่าเพิ่งลุกก็กลับมาสู่ลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะเรียกว่าฝึกอานาปานสติ จนเกิดความเคยชินจนกลายเป็นนิสัยอ่ะมันไม่ยากหรอก เพราะว่าเราหายใจอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่ไม่